เก็บเชอรี่กันค่ะ อันนี้เป็นเชอรี่เปรี้ยวนะคะที่ หลงเหลือมาจากอาทิตย์ก่อนนะคะ อันนี้เก็บไปกินกับพริกน้ำปลานะคะ เก็บกันเลยค่ะ ถ้ามันสุกนะคะ มันจะสีมันจะเป็นสีแบบ แดงๆเข้มๆ แบบนี้ค่ะ ดูกิ่งนี้ค่ะ ดกมากเลยค่ะ ดูต้นมันค่ะ ต้นมันก็ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ อันนี้น่าจะประมาณหลายปีแล้วค่ะ หกเจ็ดปีได้แล้วค่ะ ที่เราปลูกเนาะ เราซื้อพันธุ์มันมาปลูกนะคะ ซื้อพันธุ์มันมาปลูก ไม่ได้ปลูกด้วยการแบบใช้เม็ดเนาะ เอาแบบที่เขาแบบ ปลูกใส่ถุงมาให้แล้วค่ะ แล้วก็ เอามาลงดินนะคะ ของเราไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะคะ ปลูกตามธรรมชาติก็เลย ไม่ค่อยงามนะคะ คิดว่ามันไม่ค่อยงามสักเท่าไหร่ ถ้าอยู่ตามต่างจังหวัดนะคะ ก็ปลูกผักปลูกหญ้าปลูกผลไม้แบบนี้ละค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้อยู่แบบ ในเมืองที่มีแต่แบบคอนโด นะคะ เพราะว่ามีที่เนาะ มีสวนมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ใช้ชีวิตแบบนี้แหละค่ะ นี่ค่ะ สีที่มันสุกจัดๆกับ สีที่มันยังแบบ ชมพูแดงๆนะคะ คือยังไม่สุกมากนะคะ แต่ว่าก็เปรี้ยวพอๆกันแล้วค่ะ ข้อสังเกตง่ายๆของการเก็บเชอรี่นะคะ ถ้ามันสุกจัดๆนะคะ คือสุกมากๆละ เวลาเราแบบ จับขั้วมันนะคะ เวลาเราบิด เขาเรียกเก็บเนาะ เก็บออกมามันจะแบบหลุดออกมาง่ายนะคะ เนี่ยค่ะ แต่ถ้าเป็นขายในห้างนะ เขาจะแบบเอา เขาเรียกว่าอะไร ขั้วมันแบบนี้ค่ะ ให้ติดมาเลยนะคะ ให้ติดกับลูกมาเลย เพราะว่ามันจะทำให้มันเน่ายากนะคะ ข้อแตกต่างมันมีอยู่นะคะ เราเราลองสังเกตดูนะคะว่า เวลาเราไปเก็บในห้างเนี่ย เวลาเราไปซื้อในห้าง ซื้อในห้าง ทำไมมันถึงมีขั้วแบบนี้มา เพราะว่ามันรักษาได้นานขึ้นนะคะ แต่ถ้าแบบมีแต่แบบลูกออกมาเลยมันเน่าง่ายค่ะ ถ้าเป็นแบบเนี้ยมันรู้สึกว่ามันเน่าง่ายค่ะนะคะ